The Nintendo Switch 2 system can adapt to suit your situation, however you like to play. In TV mode, use the dock to play on a bigger screen. In tabletop mode, place your system however you like using the stand and share a controller with a friend. In handheld mode, play anywhere you go. With these three play modes, you can enjoy playing whenever and wherever you want. All together, anytime, anywhere. Let's take a look at some features of Nintendo Switch 2 and how it's improved from the Nintendo Switch system.
ในโอกาสนี้นะฮะขออนุญาตนะครับผมเปิดงานของเราอย่างเป็นทางการครับขออนุญาตเชิญผู้บริหารของเรานะครับผมขึ้นมากล่าวทักทายทุกท่านเลยก็แล้วกันนะครับผมเอาละครับลำดับต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญครับผมคุณสุธิดามงคลสุธีครับประธานเจ้าที่บริหารบริษัทซินเน็คประเทศไทยจำกัดมหาชนขึ้นกล่าวต้อนรับทุกท่านครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ซินเน็ครู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่มีเป็นส่วนหนึ่งของการเปิดตัว Nintendo Switch 2 อย่างเป็นทางการในประเทศไทยในวันนี้นะคะ และหลาย ๆ ท่านที่เป็นแฟน Nintendo เหมือนกับเราในวันนี้ก็คงรอคอยวันนี้เหมือนกันนะคะซินเน็คในฐานะตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ Nintendo นะคะ เรามุ่งมั่นที่จะมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดค่ะ ให้กับแฟน Nintendo นะคะ โดยทั้งสินค้านะคะที่มี Trusted by SYNNEX นะคะ ได้ผ่านการดูแลคุณภาพจากคุณมอกเรียบร้อยแล้วค่ะ นอกจากนี้ครั้งนี้นะคะ เราพร้อมที่จะยกระดับการบริการสำหรับ Nintendo Switch 2 ที่มีโลโก้ของเรานะคะ โดยอย่างแรกนะคะจะมีการรับประกันเครื่องนะคะ นานถึง 18 เดือนค่ะ อย่างที่2นะคะมีบริการ door to door service นะคะ สามารถนำเครื่องนะคะไปรับถึงหน้าบ้านได้เลยไปรับเครื่องนะคะ อย่างที่3นะคะเราเองนะคะ ถ้าสมมติว่าท่านได้เอาเครื่องสวิสมาซ่อมกับเรานะคะ และเราซ่อมนานเกิน 3 วันเรามีเครื่องให้ใช้ระหว่างรอซ่อมด้วยเช่นเดียวกันค่ะ พร้อมทั้งศูนย์บริการที่จะดูแลทุกท่านอย่างทั่วประเทศนะคะ ถ้าทุกท่านท่านไหนที่วันนี้ยังไม่ได้เล่นเกมกับเราในวันนี้ และอยากทดลอง Nintendo Switch 2 ก่อนนะคะ เราก็เปิดให้ตั้งแต่วันที่ 26 ถึง 30 มิถุนายนนี้นะคะ ที่ชั้น 3 นะคะ Nintendo Authorized Store by SYNNEX ค่ะ ก็มาร่วมสนุกกันได้นะคะ แล้ววันนี้นะคะ ถ้ามีเวลาก็อยากให้ร่วมเล่นกันนะคะยีเองได้มีโอกาสไปเล่นที่ญี่ปุ่นมาแล้วนะคะ แล้วยอมรับว่าอันนี้เปิดประสบการณ์ความสนุกสำหรับแฟน Nintendo ไม่อยากให้พลาดกันเลยทีเดียวนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะ ที่มาร่วมสนุกกันมากๆในวันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ให้เกียรติเราค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
และเริ่มที่ 5 4 3 2 1 มาเลยครับ และนี่คือการเปิดตัว Nintendo Switch 2 อย่างเป็นทางการครั้งแรกในประเทศไทยครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณมากเลยครับ มาแล้วฮะราคานะครับทุกท่านทราบกันดีแล้วนะครับผม 17,800 บาทสำหรับ Nintendo Switch 2 นะครับผมและ bundle ครับ Mario Kart World Bundle 19,800 บาทนั่นเองครับ